True ได้เปิดตัวเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจาก True Online นะครับ รอบนี้ก็เรียกว่าดึงพรีเซนเตอร์คนเก่งคนเดิมนะครับ นั่นคือพี่หนุ่ม กรรชัยกำเนิดพลอยวงเล็บพี่หน่วยนั่นเองนะฮะ ก็แน่นอนครับว่า True นั้นก็ พยายามทำให้อินเทอร์เน็ตบ้านนะครับ เริ่มเข้าใกล้กับความเป็นจริงของคนมากขึ้น โดยการนำเทคโนโลยี IoT เข้ามานั่นเอง นอกจากการเปิดพรีเซนเตอร์อย่างพี่หน่วย โอ้ย พี่หนุ่มนะครับ ก็ยังมีการเปิดตัวเทคโนโลยีต่างๆ เช่นเราเตอร์ที่รองรับกับระบบ Smart Home นะครับ ซึ่งจะเข้ากันดีกับกล้องและก็เทคโนโลยีต่างๆ ที่เอามาใช้งานนั่นเองครับ รวมถึงมีแพ็กเกจสวิตช์ให้เลือกราคาเริ่มต้นที่ เจ็ดร้อย บาท แล้วก็ Wi-Fi เจ็ด นะครับ กับเทคโนโลยีของเราเตอร์แห่งอนาคต Wi-Fi เจ็ด กับเน็ต สอง กิกะเฮิรตซ์นะครับ อันนี้ก็มาให้แบบจุใจสำหรับคนที่เป็นคอเกม อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ นั่นคือ TrueID ที วี Generation ที่ สาม นะครับ โดยตัวนี้ก็จะรองรับกับเทคโนโลยี Gesture แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานกับกล้องได้เลยนะครับ ก็สามารถที่จะเล่นเกม แล้วก็ใช้งานกับ เอ อาร์ เอ ไอ ได้นะครับ หมดเลย ก็เรียกได้ว่าเทคโนโลยีตัวนี้คุ้มค่ากับการที่ จะเพิ่มเงินนะครับ โดยแพ็กเกจนั้นก็เริ่มต้นที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า จนถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วแต่งบประมาณนะครับ แถมฟรีมีร้องเพลงของแกรมมี่ด้วยนะครับ ฟรีกันเลยทีเดียวนะครับ เรียกว่าแพ็กเกจพวกนี้ก็ออกมาเพื่อตอบโจทย์กับการใช้งานของคุณนั่นเองครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับ ก็อย่าลืมไปติดต่อดูที่ตัวแทนจำหน่ายของ True Online ได้ทั่วประเทศครับ